ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวงามกะใส่ใหญ่ๆด้วยครับพี่น้องครับกะอยากเบิ่งงัวจากเปียกฟาร์มด้วยครับพี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเพิ่นกะเอางัวมาแบ่งเปิดราคาให้พี่ให้น้องอ่างัวนี่บ่มันมีเฉพาะแค่นี้เด้อครับเด้ออยู่ในคอกเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ่งอ่าใหญ่ๆงามๆอีกหลายอยู่ครับผมอยู่นี่ก็สิเป็นงัวทองงัวเท่าโบดงัวพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับอ่าพิกัดอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ นี่แหละเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับเดี๋ยวบุญชูสิพาไปทักทายกับทางแม่มุยกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเอา
โอ้บ่ได้พ้อกันสี่ห้าเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วพี่น้องครับเอางัวใหญ่ๆกับหลายคือเก่าเด้อครับพี่น้องในข้อเดี๋ยวบุญชูสิซ่องให้เบิ่งนะครับมีแต่งามๆนะครับมื้อนี้แม่เที่ยวมาเปิดนี่จักโตหลาย
<laughs> ค่ะ ไหลเขาค่ะ ประมาณแปดตัวนี่แหละค่ะ
แปดโตเด้อครับพี่น้องก็จะมีงัวทองน้ำเนาะ
ค่ะงัวท้องแล้วก็งัวผสมพันธุ์รอบ
ครับ
แล้วก็พอพันธุ์แล้วก็เป็นงัวสาว เอฟ สอง
ครับเอาตัวแรกตัวนี้เลยป่ะครับ
ค่ะตัวนี้เลยเป็นงัว เอฟ หนึ่ง
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับท่อง
ค่ะเอฟ หนึ่ง
ท่องบักใหญ่พี่น้องครับ
ค่ะท้องใหญ่บ่ค่ะบ่เฟียดซะเลยบุ
อาจจะเป็นงัวแฝดได้พี่น้องครับ
<laughs> ได้ประมาณที่เขาหาเจ็ดเดือนค่ะ
ตัวนี้ท่องพ่อไหนครับ
ใส่แค่ เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้นี่
เป็นท้องสอง
ท่องที่สองนะครับพี่น้อง
ค่ะเป็นงัว เอฟ หนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับใบไม้เป็นแม่ตัวนี้
ใบมีใบใบมีแล้วค่ะ
เออ เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบให้แล้วสูงนี่ร้อยห้าสิบบวกๆผลนะครับเด้อตัวนี้
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ครับอันนี้คือรุ่นแฝดนะครับพี่น้องข้างในนี่
<laughs> แต่อันที่ว่ามีตำหนิก็มี
ตรงใด
นมเป็นติ่งหนึ่ง
โอ้มีนมติ่งมาท่านพี่น้องครับ
ค่ะมีมีมีนมติ่งก็ซื้อมีมีมีแค่นั้น
อ่ะงัวเท่าบนแบบจัดเต็มลูกที่สองกับ เคเอฟสาม
ลูกแดงคัก
นี่ตัวนี้ผลงานลูกแดงนี่ให้ลูกบักแดงครับพี่น้องครับ
ค่ะ อันนี้ท้องสองอาจจะเป็นเฟียดก็บอกว่าถือง่ายค่ะโพด
อ่างๆใหญ่ๆครับ เออเดี๋ยวผมสู้สิไว้ถามราคาให้นะครับตัวจริงบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับบด
ง่ายค่ะค่ะง่ายคัก
อ่ะไปทางคุณดูไป
ลูกมา
ไว้ขางข้าวแล้วนี่ เดี๋ยวได้พี่น้องครับเดี๋ยวผมไว้ถามราคาให้ก็อยากเห็นข่างชัดๆสันดอก
ปีลูกมาเร็วๆเร็วๆเออ
ไว้ทางคุณดูไปเออ นี่เราจะถามราคาให้ยังไงตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่
อันยักษ์ใหญ่นี่ขายเปิดราคาอยู่สี่หมื่นสี่พันบาทค่ะ
นี่สี่หมื่นสี่ได้อพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อครับพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่ นะครับพี่น้องครับ
ไม่ใหญ่ไม่เอาตังค์
บ่ใหญ่บ่ตังนะครับในราคา สี่หมื่นสี่พัน นะครับเนาะ สี่หมื่นสี่พัน นะครับตำนี้ขาทกขาถอนบ่มีแล้วก็พวกวัคซีนนี่ทุกอย่างเฮ็ดให้เรียบร้อย
อันนี้ให้ครบให้เรียบร้อยแล้วค่ะอยู่อยู่อยู่ในฟาร์มก็คือบ่มีโรคค่ะ
เออ ครับผม นี่พ่วงหางบักยาวด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวบนสู้สิ
อันนี้ลำปีกาฉีดให้แล้วเดือนสิงหาวะหัน
จะ พาเบิ่ง นี่ อ่างๆใหญ่ๆนี่แหละครับผมอ่ะพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับอ่างๆใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
รับประกันความสวย
เออบ่รู้ว่าสีพี่น้องจะเห็นชัดบ่เดี๋ยวเอาไปที่ละโตเดี๋ยวบนชูสิพาเบิ่ง อ่าสีด้านนี้
เชื่องเชื่องค่ะงวดเชื่องทุกตัว
มันจังสิบ่บ่ย้อนแสงนะครับพี่น้องเออนี่นี่นี่ สี่หมื่นสี่อยากให้เบิ่ง ชัดๆสำหรับพี่น้องครับนี่เบิ่งมุมนี่นะครับเนาะ นี่ <laughs> สี่หมื่นสี่ได้ตัวบักใหญ่เลยแหละครับผม
ลูกเพิ่นขายไปสามหมื่นห้าค่ะ
ลูกปิดไปแล้วสามหมื่นห้าว่าสั่นพี่น้องครับเอาออกมาในลูกเป็น
ค่ะ
เอฟ สอง นะพี่น้องเด้อดูช้าๆชัดๆไปนะครับเนาะอันนี้ตัวแรกนะครับอ่ะเบื้องแผ่นหลังพี่น้องเอาใหญ่เปอีหลีที่พวกพี่น้องจะเห็นว่ามันใหญ่บ่
ไงค่ะหลังอันเอาศาสตร์ปูนางเลยเลย
เออสาดปูนางปูนอนได้ครับพี่น้องเอาตัวแรกเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบื้องตัวที่สองครับพี่น้องครับตัวสองตัวนี้ก็สิเอาเป็นอ่าพอพันธุ์นะครับพี่น้องเด้อ
เป็นพอพันธุ์เลยค่ะ
กะสิกะสิเริ่มหัดทับได้แล้วพี่น้องครับว่าจักเดือนละแม่ตัวนี้
ได้ประมาณปีเจ็ดเดือนค่ะ
ปีเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องอ่ะปีเจ็ดเดือน
คึกคักดีคัก
กะสิประมาณสิบเก้าเดือนนะครับนี่ตัวแดงดีนะครับลูกพ่อไหนวุฒินี่ตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตค่ะ
ลูกของช็อกโกแลตนะครับพี่น้องอ่ะช็อกโกแลต
ปีเจ็ดเดือนค่ะ
ปีเจ็ดเดือน อันนี้สูงนี่ใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับใส่นี่พี่น้องครับอายุแค่สิบเก้าเดือนนะครับเนาะ
อันนี้แม่อันนี้เกิดจากลูกแม่ เอฟ สองค่ะตัวนี้
โอเคจากแม่แม่เป็น เอฟ สอง แม่นบ่
ค่ะแม่ เอฟ สองค่ะ
กะตามสายเลือดไข่เป็นตัวแม่กับที่ เอฟ สาม นั่นแหละพี่น้อง
เมียนค่ะ
นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับเด้อตัวนี้ตัวใหญ่อยู่อ่ะเดี๋ยวสิอวยถามให้ไข่สองใบดำไข่เสมอดีนะครับนี่นี่เบิ้งสีเอาอ่ะตัวนี้ยืนดีแล้วตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่นี่
ตัวนี้ตัวผู้พร้อมผสมนี่ก็คืออยู่สามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้สามหมื่นเก้านะครับเด้อพี่น้องครับกะผู้ใดหาตัวผู้ที่ทับได้แล้วนะครับเนาะพร้อมผสมตัวนี้นะครับพี่น้องครับนี่
เกินอีกสองเดือนผสมได้เลยค่ะ
นี่ มันกำลังหัดไก่คมอยู่พี่น้องครับตัวนี้
โอ้ยคือคักมาคัก
แม่ครับปล่อยใช้ตัวแม่ตัวนี้ว่าได้ดีดิตัวนี้
<laughs> เรียนควบหมดเลย
นี่ขึ้นโค้มเขาเลยเหรอครับผมอ่ะนี่นะครับนี่เบื้องหน้าตาอ่ะรามันนี่แหละครับอยากได้เลือกเอานี่หนอกต่างๆใหญ่ๆเอาเบื้องมัดกล้ามเนื้อนะครับเอาสามหมื่นเก้าใหญ่ๆหนาๆนี่แหละอ่ะเบื้องมุมกว้างๆไกลๆน้ำนะครับไข่สองนะครับนี่เงาหางค้นหางเบื้องเอาเบื้องไกลๆเบื้องชัด
แม่เพิ่นสูงประมาณร้อยห้าสิบบวก
ๆอันนี้เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบกว่าว่าสั่นพี่น้อง
เมียนค่ะแม่เพิ่นยังยังอยู่ในคอกอยู่
โอ้แม่อยู่ในนี่เด้อพี่น้องครับเอานี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะเบื้องเอาตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่สามหมื่นเก้าเอาเบื้องมุมกว้างๆเห็นรูปร่างน้ำนะครับค่อยๆเบื้องไปสองเบอร์แล้วนะครับอ่ะนี่เบื้องอีกข้างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบื้องอ่าตัวที่สามเด้อครับพี่น้อง
จ้า ก็ตัวนี้เป็น
อันนี้
แม่ท้องสองค่ะผสมวันที่สิบสองนี่ก็ครบเดือนค่ะ
โอ้วันที่สิบสองเดือนธันวาคมจังสิครบเดือนนะครับทับไว้อันนี้เป็นงวดทับให้แล้วนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ผ่านรอบแล้ว
เป็นลูกที่สองเนาะครับไม่นั่นก็ได้
เป็นลูกที่สองค่ะใส่เคเอฟสามหนึ่ง
อันนี้ผ่านรอบแล้วเด้อพี่น้องครับใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะสูงกับใส่ตีสวัสดิ์ใส่ร้อยห้าสิบเด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้เป็น F อย่างพ่อแม่
เอฟหนึ่งค่ะ
เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมพร้อมใบเนาะ
ค่ะพึ่งพึ่งยานม
ผึ่งยานมนะครับพี่น้องครับอ้าวตัวนี้นี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
สองหมื่นห้าตัวบอก
อันอันนี้เอาเอาเอาไปรุ่นเอาค่ะ
รุ่นเอา
ค่ะแต่ว่าผ่านรอบแล้ว
ลูกลูกมันอยู่นี่บ่
ลูกขายแล้วค่ะ
ลูกขายแล้วเดี๋ยวเด้อ
ลูกขายไปสติก
ผมเบิ่งอ่าหมายเลขอาจจะเป็นงัวแม่บอกอยู่นี่บ่เดี๋ยวเด้อ
เป็นง้ออยู่คอกค่ะเป็นเป็นง้อลูกคอก
หมายเลขเจ็ดห้าสองพี่น้อง
เจ็ดห้าสอง
ลูกงามเด้อครับตัวนี้พี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก่อนๆนะครับ
แม่ค่ะ
หมายเลขเจ็ดห้าสองนี่สูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อพี่น้องครับตัวบักใหญ่ ลูกลูกขายไปแล้วนะครับ
ค่ะลูกค้าแล้ว
แม่เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบ สองหมื่นห้าตัวเนาะ
ค่ะสองหมื่นหาเป็นรุ่นเอา
สองหมื่นห้านี่พี่รุ่นเอาไส้ให้แล้วพี่น้องผ่านรอบมาให้แล้วล่ะ
ผ่านรอบ
เออนี่ผ่านรอบแล้ว นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าหน้าตา
บ่จ้อยแล้วก็บ่ทันได้อ้วนค่ะเพราะ
ครับผม
ก็บ่ได้ถือว่าส้มค่ะ
ได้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 งัวใหญ่นะครับได้งัวหัวโลนได้งัวเอฟพร้อม นะครับ
เลี้ยงซีนไปเลยซีนก็สิได้อยู่
ผ่านรอบเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งเครื่อง นี่ ทดๆนั่นแหละพี่น้องครับเอาเลือกเอานะครับ นี่ แม่บล็อกประจำฟาร์มเลยนะครับตัวนี้พี่น้อง
ประมาณสี่สี่ปีกว่าๆเนี่ย
เออ งัวตัวนี้สี่ปีกว่านะครับ
จ้ะ มีใบให้ทุกตัวค่ะ
อ่ะมีใบให้สุดตัวตัวใหญ่ตัวยาวพร้อมสองหมื่นหาเอาที่เบิ้งมุมไกลๆกว้างๆเอา นะครับนี่นี่ นะครับเนาะ ข้างนอกมีอยู่อ่า
สามตัวค่ะ
ให้สามตัวเดี๋ยวสิพาเบิ้งข้างในแล้วก็ผู้ใดได้งัวใหญ่ปันสร้างเดี๋ยวผมดิส่องให้เบิ้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งข้างในกันครับ เอาพี่น้องครับก่อนที่จะไปเบิ้งหมูเปิดราคาอยู่คอกทางพุ่นเดี๋ยวสิพายางเบิ้งหมูใหญ่ๆอยู่นี่นะครับ
ค่ะอันนี้ ค่าราคาตรงกันกับขายทุกตัวค่ะ
นี่ นี่ หมูนี่บักใหญ่ตัวนี้ เอฟ อย่างบุนี่
อันนี้เป็น เอฟ สอง
เอฟ สองมันทองเลยครับ
ใส่แยกเพศนอกได้สามเดือนกว่าแล้วค่ะตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
นี่ตัวนี้แยกเพศนอกผู้ใดมักงัวใหญ่ตรวจทองให้แล้ว
ค่ะ
อันนี้มันงัวทองไหนก่อนแม่นี่
ท้องแรกค่ะ
งัวสาวทองแรกนะครับตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง
งัวเพิ่งจะได้ จะเข้าหาสามขวบค่ะ
เอออันนี้ซ่องให้เบิ้ง
จ้ะ
ทองไอ้แยกเพศนอกก็พอได้
ใส่ตัวเดียวกันกันตัวเรียบร้อยละ <laughs> ตัว
มันตัวอย่างพาราเลียวคืออย่างวะถ้าเก่า
เคบอแม่ค่ะ เค เอฟ
เรดริเวอร์
สอง เค เอฟ สองเจ็ด
โอเคสองเจ็ดยังว่าท่านแต่ว่า
แม่ค่ะ
เพิ่นทับเองนะพี่น้องครับอยู่นี่นะเบิ้งแผ่นหลังเอา
แม่ค่ะ
นี่ สูงใส่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องตัวนี้เป็นบามัน
ค่ะ
เอฟสอง
อันนี้เลี้ยงตัวอยู่น้อยๆเลย
เนาะอันนี้เกิดอยู่นี่นะครับพี่น้องตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้เบิ้งเงาหางเบิ้งท้ายตัวใหญ่คักอีหลี นี่ใหญ่คักอีหลีพี่น้อง
ค่าราคาสี่กันกับปล่อย
นี่ นี่ราคาตรงกันแม่ว่าไว้ประมาณเท่าไหร่จังสิ
ตัวนี้ ต้องมาบอกกันเอาค่ะเพราะว่าเขาซื้อมาราคาสูงแต่น้อยๆแก
อ่าผู้ใดมักลองโทรถามมานะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละนะครับพี่น้องครับเอานี่เลี้ยงมาแต่น้อยๆครับพี่น้องครับ
จ้ะปีนี้ก็ได้ตัวแม่อายุสิบกว่าตัวแล้วค่ะ
ในคอกนี่นะครับเนาะ
แม่ค่ะได้ตัวแม่มา
เลือดเลือดร้อยก็มีนะครับเลือดร้อยก็ท้องเหรอเด้อ
เรียบร้อยท้องแล้ว
ผู้ใดอยากได้เลือดร้อยนี่ก็คือมามาถามมาเลือกเอาได้ครับให้เขามาเบิ่งในฟาร์มมาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะ
จ้ะท้องได้สามสี่เดือนแล้ว
นี่ สื่อว่าไงสำหรับผู้มักงัวงามนี่อยากให้มาเบิ่งตัวจริงเอาในคอกนะครับสิว่าถามราคาดอกหรือผู้ใดอยากถามก็โทรถามเพิ่นเอานะครับเนาะชี้เป้าให้เบิ่งซื่อๆตัวนี้ตัวใหญ่ท้องสามสี่เดือนแล้ว เดี๋ยวเด้อ อันนี้ก็ F ที่ เอฟ สาม หมึกแดงเลยพี่น้อง
เป็นเอฟสาม ค่ะผสมพันธุ์รอบแล้ว
อันนี้ก็ทับให้แล้วพันรอบอันนี้แม่ใส่พอนอกบ่นี่
ใส่นอกหมดเลยค่ะ
ใส่นอกเหมือนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อเบื้องข้างให้ตัวนี้บักงามเลยพี่น้องครับ
อันนี้ก็พันรอบ อันนี้เป็นอันอันนี้เป็นลูกนุกเป็นเป็นลูกงัวนอกไส้นอก
โอ้ลูกพอนอกไส้นอก
ค่ะ
เป็นงัว เอฟ สาม นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งหมูเปิดราคาทางนี้นะครับเนาะ
ไปลูกไป
อ่ะหมูที่ท้ายแล้วก็เสียวเข่าคอกนะครับเอาเบิ้งแบบคลิปยาวๆไป
เข้าข้อเข้าข้อ
นี่อยากได้เลือดลอยกับมาเอานะครับ นี่เด็ดสียางอ่าครับผม <laughs> นี่นะครับหมูใหญ่ๆ เอฟ สอง หมูนี่ก็ยังมีนะครับพี่น้องครับพอมี
แต่มูนี่ท้องเมื่อจุโตละ
ทองสุโตใส่นี่กันร้อยหกสิบผลนะครับส้นสูงตัวนี้พี่น้อง
อันนี้ก็ท้องได้หาหกเดือนแล้ว
นี่ อันนี้พอนอกว่าแม่
อันนี้นอกหมดแล้วค่ะได้ปีนะแมน
นอกเบิด เออแต่ว่าเพิ่นทับเองอยู่นี่แหละพี่น้อง
แมน
นี่ตัวนี้ก็บางงาม เอฟ สอง
ตัวนี้ก็
มาตัวนี้งามคักแท้ สูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบอ่ะ
ก็อันนี้เป็นงวดสาวท้องแรกค่ะ
ว่าสาวทองแรก
แมน
เอฟ สอง เป็นหมูหน่อยๆตะกี้บ่มาจะใส่
เอฟสองค่ะ บอกค่ะมูนี่เป็นงวดอันเลี้ยงเขาเลี้ยงตะเกียเลี้ยงเอาไว้มือเนี่ยมูมูนี่บ่ได้เปิดขายจักเทื่อ
บุตร โอ้หมูเดี๋ยวมาแต่หน่อยมาเลี้ยงอยู่นี่แหละพี่น้องตัวนี้ใหญ่แห้งคักเด้อครับพี่น้อง
แมนค่ะ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์เนี่ยอันนี้อันตัวนี้พ่อพ่ออันโตตัวผู้นะนี่แม่เพิ่นเนี่ย
นี่ สำหรับผู้ใดอยากเบิ่งว่าเปียกฟาร์มนี่นะครับที่เด็ดนี่เพิ่นบ่ได้ออกไปโชว์สำหรับผู้มักเด็กคือเขามาเลือกเอาเลยนะครับเนาะเป็นแบ่งขายสุดโตแหละครับ
ตัวนี้เป็นแม่ของบักผู้
โอ้แม่ตัวโอ้แม่ตัวผู้ตัวข้างนอกนี่
แม่ค่ะตอนนี้เพิ่นท้องได้หกเจ็ดเดือนแล้ว
ตัวนี้นี่เป็นไอ้แม่ของหมกผูนะครับท้องหกเจ็ดเดือนหลังตรงดิกหนอกตั้งๆนี่มักแบบนี้มาเลือกเอา
ตัวนี้ใส่บิ๊กแกนตองหนึ่งไว้แล้วเนี่ย
อันนี้คือ เอฟ สอง ตัวจริงสีแดงเข้มนะครับแต่ว่าในนี่มันมืดซื่อๆนะครับนี่ นี่ที่ซ่องให้เบิ้งนะครับเนาะอยากจะเห็นงัวของเปียกฟาร์มเขากับเบิ้งคอกเบิ้งฟาร์มเพิ่นไปน้ำนะครับเพิ่นเลี้ยงจังใดเออผู้ใดที่ว่างัวถือกี่ค่าเลี้ยงเพิ่นก็เลี้ยงคือเก่านี่แหละเบิ้งอาหารเพิ่นเนี่ย อาหารกับฟางนี่บ่ต้องห่วงนะครับขอโพดบ่ได้หุ่นหัวอาหารคน นะครับนี่ให้เบิ้ง นี่ คอกสาสานดีดีอันนี้แม่ลูกโตแม่
ค่ะอันนี้สาวท้องแรกอ่ะอันนี้มื้อนี้ที่เขาทายกินมันออกลูกแล้วลูกได้เดือนกว่าแล้ว
ลูกแรก ลูกเป็นตัวแม่
ลูกตัวแม่นี่ลูกเลดเลเวอร์
โอ้ลูกเรดริเวอร์นี่แหละพี่น้องครับลูกเรดริเวอร์
ได้เดือนนิด
นี่ได้เดือนนิดๆแต่ว่าตัวบักใหญ่ว่าเป็นว่าสี่เดือน
ๆค่ะ ตัวพุ่งก็ได้เดือนนิดๆด้วยกันออกอะไรๆกัน
นี่ ตะกี้ที่ทายไปท่านมีผู้เดียวมันก็ออกลูกอยู่นี่ อันนั้นตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เหมือนอันนี้ใส่แยกเพศเป็นบ่
ใส่เยียเพียนนอกค่ะ
เนาะ แยกเพศน้องก็ออกมาสิแหละพี่น้อง ดีเด้องัวใหญ่งัวงามของอ่าทางเปียกฟาร์มแม่มุ้ยครับพี่น้องครับ นี่
ค่าควบนี่ค่าได้แสนสองกับป้อย
คู่นี้คันได้แสนสองกับปล่อยมันใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
จะ ร้อยหกสิบบวกค่ะ
เนี่ยสูงร้อยร้อยหกสิบบวกผู้ใดหาอยากได้งัวเงินแสนบ่ซื้อได้หนีบ่อึด
อันนี้ แม่ เอฟ สองลูก เอฟ สาม
ครับผมแม่ เอฟ สอง ลูก เอฟ สามแสนสองมาเอาหมูน้อยๆก็มีนะครับแล้วก็ตัวนึงอยู่ทางหลังผมนี่เด้อพี่น้อง
ค่ะ นี่นี่ค่ะเรือลอยอ่ะใส่ตัวอีวันใส่ตัวนี้
โอ้เลือดร้อยลูกของแม่นั่นเด้อครับพี่น้อง
แม่ค่ะนี่
ตัวบักใหญ่นะครับ
งามกักเลยนะ
นี่ นี่มีแต่งามๆแหละครับ นี่ที่ท้ายให้เบิ้งนะครับเนาะ
อันนี้เพิ่งหย่านม
เพิ่งหย่านม เดี๋ยวมูเปิดราคาอยู่ทางพุ่น
บอย
นี่ตัวหนึ่งอยู่ที่บักใหญ่นะครับเนาะมาเลือกเอา บัดนี้มูที่เปิดราคาทางไหนแม่
นี่ค่ะตัวนี้
โอ้อีกสองตัวนี่เนาะ
ตัวนี้ครับยูซีตัวพุ่น
อยู่ฟังทางพุ่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมติดผ้ายางครับไปเบิ้ง
จะ ขายตัวเอฟ สองและ เอฟ สาม ตัวนี้เอาไว้
โอ้ขาตัว เอฟ สอง
เมียนค่ะ
ตัวใดเป็นเอฟสอง
ตัวนี้เป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวตัวแดงนี่เนาะ
เมียนค่ะ
โอ้ตัว เอฟ สาม เนี่ยเพิ่นเดียวไว้เด้อครับพี่น้อง
โอ้ อัน โอ้ยลูกข่อยตื่นผู้ชายเพิ่นเขาฉีดเขาฉีดลำปีไปบางเดือนวันนั้นย่านเขา
ตื่นผู้ซ้าย อ๋ออ่ะม
แยกกันแยกกันแยกกัน
แยกกันลูกเอาตัว เอฟ สอง นี่มันจะเดือนละแม่ตัวนี้
มันเจ๋งๆเด็กก็ได้ปีกว่าแล้วค่ะขึ้นรอบนึงแล้ว
ปีกัว ขึ้นรอบนึงแล้วปีกัวสูง
ค่ะเบอร์เจ็ดศูนย์เจ็ดเนี่ย
สูงนี่ร้อยร้อยสี่สิบเลยเด้อครับเด้อ ตัวแดงฟังขวานั่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อมันตื่นผมพี่น้องครับ
จับพวกนั้นโยงโยงไว้เลยไป
เออเออเออเอา
ไอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปเอาอยู่เดี๋ยวไปอยู่ไกลดอก
มันย่านผู้ชาย
เอามันย่านผมพี่น้อง
ค่ะ
เอา แม่เปิดเท่าไหร่จังสิ
ตัวนี้เปิดอยู่สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้า เอฟ สอง ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องใส่ร้อยสี่สิบแต่ว่ามันตื่นผมจะซื้อดอกเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้เบิ่งนะครับเนาะตัวตัวแดงทางขวานั่นเด้อครับเด้อพี่น้องครับนี่สามหมื่นเก้านะครับเนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่งแยกกันนั่น
นี่สาม นี่
ฉีดวัคซีนเราเพิ่งแยก
ฉีดวัคซีนฝึงแยกให้นะครับเนาะอันนี้คือทายแบบซูมเด้อครับพี่น้องเด้อ
จับไว้
นี่มาเบิ่งเอา
ขายตัวเดียวค่ะตัว เอฟ สาม มาไป
เอฟ สาม เอาไว้นะครับพี่น้องครับคือสามหมื่นเก้าพี่น้องจะได้ง้อตัวบักใหญ่
ค่ะสามหมื่นเก้าลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผมลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ค่ะได้ประมาณ ปีสามเดือนอะไรได้สิบห้าเดือนนึง
ครับ มูนี่เพิ่นมีมันมีใบไปไหม
มีใบทุกโตค่ะ
มีใบสุโตเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคอกต่อไปพี่น้อง คอกนี้บุรุษวันสิตื่นบ่เดี๋ยวนะแป๊บนึง ปรับกล้องปกติกันเออ เออเดี๋ยวเอาแบบยาวๆเลยพี่น้องครับมาเบิ่ง
จับตะคอกผู้นั้นออกไปเออ
อึ๊บ เบิ่งงัวคอกไอ้คอกนี้บ่แม่นแม่นบ่
ค่ะตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ว่าขายขายสองตัวพุ่น
โอ้ขายสองตัวพุ่นเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวบุญชูสิพาเข้าไป
แม่น
อ่าขอบคุณนะครับเด้อ
บ่ตื่นดอกลูกอัน
นี่
หัวตะแยกคอกมันตะกี้มันอยู่คอกรวมนะ
ครับ งัวงามนี่ผู้ใดอยากได้ตัวใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องครับอยู่นี่มีหลายอยู่นะครับ
ก็ ขายทุกตัว
นี่ ขายสุดโตแต่ว่าให้มาเลือกเอานะครับ เอา ราคาตอนนี้ก็ถือว่าน่าซื้อน่าเก็บละสำหรับ
จ้ะ มื้อนี้ได้ประมาณนั้น ปีปีครึ่งค่ะ
อ่าคอกนี่สองตัวนี่ประมาณปีเคิงสิ
ค่ะตัวตัวนี้ที่พ่อตัวผู้เลยนะตัวนี้ประมาณปีเจ็ดเดือน
ครับตัวนี้โลนธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
โลนธรรมชาติลูกพ่อเด้
ตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กโช
ลูกของบิ๊กโช
เรียกว่าขึ้นทุกตัวแล้วค่ะขึ้นรอบนึงแล้วรอบนี้ก็คือรอบหนาก็คือผสมได้เลย
ครับ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้เหรอเด้อพี่น้องลูกบิ๊กโชประมาณปีเคิงตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่สี่หมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับ F อย่างนี้
เอฟ สอง ค่ะ
เอฟ สองเด้อพี่น้อง
อันนี้เอฟสอง ตัวโตค่ะ
เอฟ สอง สี่หมื่นเก้าเทียบกับคนเอาเด้อพี่น้องงวดตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบห้า
เชื่องเชื่องค่ะ
นะครับเนาะ นี่เบื้องในกล้องอาจจะว่าตัวน้อย
ตะกี้เพิ่นอยู่คอกรั้วเพิ่งจะแยกออก
ครับ นี่ งวดตัวจริงไม่ได้ตัวน้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวไงค่ะ
ตัวใหญ่เอาพี่น้องเห็นบ่มันมืด
ไงแล้วก็สมบูรณ์
นะครับเดี๋ยวทางนี้มันมืดนะครับ เออเบื้องทางนี้ก็ได้นะพี่น้องครับ สี่หมื่นเก้านี่มาเบื้องตัวจริงเอานะครับเนาะเบื้องกามถ่ายเบื้องหางเอานะครับพี่น้อง
ไงค่ะ
เอฟ สอง ใบน่าจะมาเหมือนแล้วล่ะพี่น้องครับ
มีใบหมดทุกตัวแล้วค่ะ
นี่ มีใบให้เบื้องครบสุดโต เดี๋ยวนะ มันมืดนะครับพี่น้องเออเห็นบ่ เดี๋ยว
ขายตามมันคอกมันเหมือนมันบ่มีไผจับออกไปเด็กน้อยบ่อยู่
เออ เนี่ย นะครับเดี๋ยวเบื้องทางนี้ก็ได้ดอกนี่ย้ำนะครับพี่น้องครับมาเบื้องตัวจริงเอาตัวจริงนี่มันบอกใหญ่เลยเด้อครับเด้อสี่หมื่นเก้าได้ เอฟ สอง
สำหรับพวกมักสายพัฒนาค่ะ
นะครับ ครับผม สายพัฒนาเดี๋ยวพาเบื้องตัวข่างกันตัวข่างกันนี่ตัวใหญ่
ค่ะตัวนี้เป็นลูกซีไว้ค่ะตัวนี้ได้พร้อมตัวผู้เลยได้ออกพร้อมๆกับบักผู้เลย
ตัวนี้ลูกซีไว้ตัวนี้นี่สูงเกือบที่ร้อยสี่สิบห้าบวกกับพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวยาวตัวหนา เดี๋ยวได้ผมหลบงัวทั้งหลังกันพี่น้อง เออ
ตัวนี้ก็เป็นสัตว์รอบนึงแล้วค่ะรอบหน้าก็คือ ผสมได้เลย
นี่นะครับเด้อ อ๋อนี่เด้อ เอาเดี๋ยวมุมมันติดพี่น้องว่าทางหลังเอาทางนี้ก็ได้ ตัวนี้แม่ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ห้าหมื่นบาทค่ะ
ตัวนี้ห้าหมื่นถ้วนนะครับพี่น้อง ห้าหมื่นถ้วนนะครับเนาะนี่เบิ้งไทยเอา
แข้งขาใหญ่ทุกตัว
เออ ห้าหมื่นถ้วน
ค่ะตัวนี้เนี่ยหนังดี
เนื้อหนังดี เอาตัวนี้หนังหนานะครับพี่น้องครับตัวยาวพร้อมนะครับเนาะเออ อ่ะ
เออผูกคนละบ่
นี่ อ่ะมาเบิ่งเอาพี่น้องครับ ตัวนี้บักไงนะครับ สูงเกือบร้อยห้าสิบอ่ะตัวนี้ นี่ ว่ากสิบ่น่าจะถึงยี่สิบเดือนมั้งตัวนี้
ได้สิบเจ็ดเดือนค่ะ
สิบเจ็ดเดือนไหมพี่น้อง แต่ว่ามันตัวใหญ่นะครับเนาะทะลุร้อยห้าสิบแท้ๆเอาลูกซีไว้ผู้ใดหาอยู่ เอาเบิ้งแผ่นหลัง สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ตัวจริง นะครับ บ่ได้แมวตัวใดอีกครับ
เมื่อละค่ะ
หมดแล้วเด้อครับพี่น้องครับงวยังเหลืออีกหลายเด้อพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอานะครับเนาะเออปล่อยใส่กันไปเลยไปเลย
จ้ะ
เดี๋ยวใช้เบิ้งคู่กันนะครับเนาะ นี่ตัวนี้สี่หมื่นเก้า เอฟ สอง นี่ตัวบักใหญ่เบิ้งเทียบกับคนเอาพี่น้องครับหูหนึ่งได้ใครอยู่กับเพิ่น
ยัง เชื่องเชื่องค่ะอันตะกี้เพิ่นอยู่คอกรถมานี่ได้มาแยกออกเพราะว่าที่ผสมแล้ว
แมน ครับ มูที่ว่าเด็กคือมันตื่นผมซื่อๆพี่น้องนี่โดนๆผมยังได้เขอมา
เพิ่นตื่นผู้ใส่เพราะว่าฉีดวัคซีนเพิ่นไปวางเดือนว่าหั่น
ครับ อ่ะให้เบิ้งซ้ำนี่แหละจากเปียกฟาร์ม
อันนี้รับประกัน
อันนี้บ่ได้ให้เบิ้งเหมือนที่พี่น้องกับมีตัวใหญ่อยู่ทางพุ่นแล้วก็คอกทางพุ่นก็มีอีกอยู่พี่น้องมักตัวใดคือให้มาเลือกเอาคันมักงัวงามนะครับเนาะตัวนี้ราคาก็ถือว่าน่าซื้อเอ้า ของแบบแม่มุ้ยเปียกฟาร์มก็มีแค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ